YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านพร้อมอยู่ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ หลังนี้เป็นบ้านเอื้ออาทรนะครับสำหรับท่านที่หาบ้านอยู่โซนนี้ราคาไม่แพง บรรยากาศสิ่งแวดล้อมดีครับ หลังนี้ครับบ้านเอื้ออาทร พร้อมของแถมอีกจุกๆเลยนะครับเฟอร์นิเจอร์เพียบนะครับ ใหม่ๆทั้งนั้นนะครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆครับ เตียงใหม่นะครับ เตียงใหม่เลย ใหม่ๆหลายอย่างเลยนะครับ ของแถมเพียบราคาไม่แพงด้วยใกล้ตลาดใกล้เซเว่นครับ เดินออกมาหาของกินกันง่ายครับ เจ้าของขายเองครับในราคาย่อมเยา แถมแอร์ให้1ตัว เตียงนอน ตู้เสื้อผ้า โซฟาให้2ตัวเลยนะครับ มีโต๊ะกลางให้อีก1ตัวด้วย ตู้เก็บจานชามครับ เหมาะสำหรับอยู่อาศัย อันนี้โซฟานะครับ โซฟาใหม่ๆเลยครับ แถมไปเลยครับ มุ้งลวดเหล็กดัดแอร์มีให้พร้อมครับ ผมในครัวครับ ด้านบนตั้งกระทะทำกับข้าวกันได้ มีหิ้งพระด้วยนะครับ ห้องน้ำครับ อย่างดีอย่างดีครับ สภาพดีใหม่ พร้อมอยู่ได้เลย มีอ่างล้างมือให้พร้อม กับราคาเพียง 590,000 บาทเท่านั้นนะครับ ตรงนี้อยู่สวนหลวงครับ กระทุ่มแบนสมุทรสาคร บ้านเอื้ออาทรเฟส2สวนหลวงครับ ถูกๆคุ้มๆ 590,000 บาทเท่านั้นเอง สภาพดีด้วยนะครับ เนื้อที่ 33 ตารางเมตรครับ อยู่ชั้น 2 มี 1 ห้องนอน 1 ห้องนั่งเล่นครับ ด้านหลังเป็นครัวครับ ด้านหลังเป็นครัว มีห้องน้ำในตัวครับ มุ้งลวดเหล็กดัดพร้อมครับ เตียงที่นอนใหม่ๆครับ คุ้มมากๆครับ พร้อมโต๊ะกลางอย่างสวยครับ เฟอร์นิเจอร์ครบนะครับ หอบเสื้อผ้าเข้าอยู่ได้เลยครับ เฟอร์นิเจอร์ไม่ต้องขนมาก็ได้ครับ มีให้เรียบร้อย ราคาไม่แพง ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลย ครับ ก็สายตรงเข้าไปได้นะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูบ้านดูทำเลก็สายตรงเข้าไปได้เลยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ